ร่วมงานในวันนี้ครับก็ มีการถ่ายจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์มีแล้วแบ่งด้วยกันนะครับหนึ่งคือเทศบาลเมืองแล้วก็จำนวนเก้าสิบสี่ชุดด้วยกันตำบลแอดซื่อสี่ชุดตำบลโพสังสี่ชุดเครื่องอุปโภคบริโภคแล้วนะครับก็กลับมานั่งประจำที่และออก
เป็นผู้แทนของหน่วยราชการคณะทำงานการมอบเครื่องอุปโภคบริโภค ให้กับผู้แทนของหน่วยงานหรือผู้นำชุมชนสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสำนักนายกรัฐมนตรีกำหนดให้จัดสิ่งของอุปโภคบริโภค มอบให้กับในช่วงที่ผ่านมาจำนวนทั้งสิ้น เก้าสิบสี่ คนในเขตเทศบาลเมืองอ่างทองจำนวนสามบ้านอิฐหกคน หัวไผ่หกคนผู้ที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้และมอบสิ่งของอุปโภค
เกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันนำเรียนข้อมูลสักนิดหนึ่งให้เราได้ทราบหลายท่านอาจจะทราบผ่านสื่อ หรือติดตามข้อมูลของจังหวัด แทบจะน้อยมากเมื่อเทียบกับจังหวัดอื่นๆครับจะช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดแน่นอนจำนวน ต่างๆไม่ว่าจะค่าของยี่สิบคนนะครับอ่างทองเราครับผมจะห้าช่วงประมาณเจ็ดวันสิบสี่ ประกาศ
อันดับสอง จำปลอ กับเชิญทั้งเก้าท่านครับเชิญท่านผู้ว่านะครับยืนด้านหลังของผู้ที่รับ
ดีแล้วมีบ้าน หัวตะปูมันใหญ่เลย มีที่อยู่นะ มีที่อยู่แล้วตอนนี้นะ
ของปีหกสี่ จะไม่ค่อยได้บ้าน มันอยู่ที่กระบวนความชุมชนว่า สองร้อยสิบสี่สามร้อยกว่า
ซ่อมบ้านให้ ซ่อมแล้วก็ต้องช่วยดูแล
เก้าอี้เลื่อนเลยเดี๋ยวหงายหลัง เนี้ย สองร้อยสี่สิบสี่หลัง ใช่ค่ะ
สามี เป็นคนออกครับ
กลับหัวลูกกลับหัว
ครับแรงคาแล้วก็แล้วก็ออกมานี่ครับ
มีสองบ้านวันนั้นหนูมาเยี่ยมเขาเป็น สักพักหนึ่งจะบอกพอแล้วพอพาลงมา นี้ไปบ้านหลังนี้แกผู้เชี่ยวชาญมา
แกผู้เชี่ยวชาญมา นี่นะ อันนี้เป็นลูกเหรอฮะ
ครับนี่ผู้ใหญ่บ้านหมู่สอง
ผู้ใหญ่ เพราะว่าเดี๋ยวได้เงินมาเป็นอายุ
เท่าไหร่แปดสิบ
เออค่ะเหลืออะไรก็ส่ง
อย่าเพิ่งขึ้นไปข้างบนนอนข้างล่างก่อนไหม
เตรียม พอชอเตรียม
ในส่วนของจังหวัดได้มีการจัดกิจกรรมนะครับในเรื่องของการแบ่งปันนะครับกิจกรรมเรื่องจิตอาสาที่จะแบ่งปันดูแลของผู้ที่ยากไร้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจาก โรคติดต่อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับก็มีการ ซ่อมแซมบ้านนะครับบ้านพอเพียงตามโครงการบ้านพอเพียงชนบทนะครับซึ่งร่วมกันระหว่างพม.ทางอพช.แล้วก็ทางจังหวัดทางกาชาดนะครับแล้วก็ได้ร่วมกันออกมา ดูแลพี่น้องประชาชนครับ